แอร์ชอบงานที่ไม่ต้องมีสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีหน้าร้าน มีตัวเราคนเดียวนี่แหละ แล้วก็ใช้ระบบนะคะของบริษัทนะคะ ก็คือทำงานแทนเราทั้งหมด แอร์ชอบเป็นงานแบบเป็น ในหน้าออนไลน์อย่างเงี้ย แต่ว่าต้องเป็นออนไลน์ที่แบบว่า สามารถขายสินค้าได้ทั่วโลกได้ยิ่งดี อันเนี้ยก็จะทำให้แบบว่ามีช่องทางแบบว่าการไหลมาของเงินเนาะ มันไม่จำกัดแค่คนไทยไง มันก็มาจากต่างประเทศได้อะไรแบบนี้ แต่ว่าเราสามารถแบบอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้เราก็ทำงานไปแล้วก็ มีเงินใช้ไป มีรายได้นะ มาจากแบบทั่วโลก แล้วก็ทั่วประเทศไทยก็ได้ แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าเอ้ยจะต้องเป็นสินค้านู่นนี่นั่น เอาไว้ ว่างๆ เดี๋ยวแอร์ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าตัวที่แอร์สนใจมาทำอะไรบ้าง แต่อันเนี้ยก็คือแบบว่าอยากให้เพื่อนๆเนาะลองกลับมาย้อนคิดนะ เพราะว่า <laughs> อย่าปล่อยให้อายุอะเลยมาไกลเหมือนอย่างแอร์กว่าจะคิดได้โห มันมาไกลมากแล้วเราพอมาเริ่มต้นอะแต่ว่าถ้าเราคิดได้เร็วเราก็เริ่มต้นได้เร็วใช่ไหมคะก็จะทำให้เราแบบว่ากล้าลองผิดกล้าลองถูกเนี่ยมันมีเวลาที่ทำให้เราอะได้ลองที่จะใช้ชีวิตนะในแบบที่เราชอบในแบบที่เราฝัน เพื่อนๆลองกลับไปคิดดูว่าเพื่อนๆอยากจะมี ชีวิตนะคะมีความฝันแบบไหนในการใช้ชีวิตนะคะในบั้นปลายชีวิตหรือไม่ใช่บั้นปลายชีวิตขณะที่กำลังแบบทำงานไป หาเงินไปเลี้ยงชีพไปแล้วก็เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะมีความสุข ในขณะที่กำลังทำงานไปด้วยไหม อันนี้ก็ฝากให้ไปคิดนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ